หมดสิ้นแล้วไม่ปลูกใหม่สิ่งใดมันจะเกิดขึ้นมาอีกได้จะเอาสิ่งใดมากินจะเอาสิ่งใดมาใช้เปรียบเสมือนที่เราทำทุกสิ่งทุกอย่างเอามาใช้แล้วมันหมดแล้วไม่สร้างเสริมไม่ต่อเติมมันจะมีสิ่งใดมาเติมแต่งเสริมแต่งให้เราได้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีกินดีอีกต่อไปเราต้องสร้างเราต้องทำเหมือนบุญกุศลมันก็เป็นทะเบียงบุญของเรานี่แหละเอามาใช้ในชาตินี้และชาติหน้าต่อไปอยากให้รู้ธรรมอยากให้รู้ที่สถานที่ว่าตัวเองนั้นมาสถานที่ของใครมาสถานที่ของเหล่าบรรดาทวยเทพเทวดาที่จัดสรรจัดการให้ลูกหลานได้เกิดมาเพื่อสิ่งใดให้รักษากฎของบรรพบุรุษรักษากฎของตัวเองที่ลั่นวาจาไว้ว่าจะขึ้นมาสร้างพระพุทธศาสนามาสร้างบุญสร้างกุศลมารักษากฎของพระพุทธศาสนาคือบรรพบุรุษที่จะต้องจงรักภักดีและศาสนาที่มีศีลมีธรรมมีการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นเสบียงบุญของเรานั่นเองขอให้กายสังขารนี้เป็นตัวอย่างและปฏิบัติดีปฏิบัติชอบต่อไปทุกสิ่งทุกอย่างเป็นจริงจัดสรรจัดการทุกอย่างลงตัวแล้วเข้าที่เข้าทางแล้ว